สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับผม ไปมื้อนี้พี่น้องบ้านเนี่ยฮอดแล้วฮอดมองแล้ว อ่ะน้องฮาดลง <laughs> สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับกับ channel เฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้องนะครับหลังจากที่บ่ได้พ้อกัน บ่แม่นหลายมืออยู่ติพี่น้อง สองสามมือเนาะสี่ห้ามือแล้วพี่น้องครับติดธุระครับกินฮอด เอฟ ซี คือเก่าครับผม channel เฮาคือเก่าพี่น้องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดมื้อนี้เฮาสิ มาทดสอบ เอาเอาเอาที่ดักเอาขวดดักปลาซิวทำแบบ แบบห้าขวดหกขวดเอาแบบเป็นซุ้มเลยพี่น้องเอาไปดักลองเบิ่งว่า ใส่ใส่แต่ละเทียนี่มันสิถือหลายปานใดไปลุยทำกันเลยพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กันคือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา กันเลยครับวิธีการทำมันเฮ็ดกันมันพี่น้องนี่ครับ ขวดน้ำเฮาพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้เอามาหกขวดเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็มีลวดมีคัตเตอร์คือเก่าพี่น้อง นะครับแล้วก็มีครีมตัดลวดเนาะ ครีมตัดลวด นี่ ครับ นี่ครับลวดปิ้งไก่พี่น้อง นี่ครับลวดใส่ปิ้งไก่นี่แหละ อันละยี่สิบห้าบาทพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดขายไว้ นี่ครับ เดี๋ยวสิมามัดขวดติดกันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิมามัดขวดติดกันก่อนครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง นำกันว่า สิเป็นสันใด นี่ครับวิธีทำมันง่ายๆพี่น้องนี่ละ เขาหลังจากที่เขาได้ ขวดมาเรียบร้อยเขาก็ เขาก็เอาสติกเกอร์นี้ออกก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ สติกเกอร์ออกก่อน เพื่อเขาสิบ่ได้ บังป่าเขาพี่น้อง ครับนำสติกเกอร์ออกก่อนครับ สติกเกอร์ขวดน้ำขวดใหญ่พี่น้อง ขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็ก ขวดเล็ก ต้องหามาเพิ่มอีกด้วยน้องฮัท นี่ครับ หกขวดพี่น้อง ครับ หกขวดหกขวด เขาก็เอาเสือกในทบมาสองทบพี่น้อง เนาะเพื่อที่มันแข็งแรงเนาะ นี่ครับทบมาสองครับ แต่เขาก็สิมา รัดกันแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ รัดกันแบบนี้เลยพี่น้อง นี่เขาว่าลวดปิ้งไก่นี่มันสิ มัดง่ายนะครับ นี่ครับมันสิมัดง่ายครับ นี่ มันจะมามัดใส่กันแบบนี้เลย นี่ครับ เพราะว่าลวดปิ้งไก่นี่มันมัดง่ายพี่น้อง นี่ครับเขากาวขอที่สองนี่พี่น้องมัดใส่กันเลยครับ นี่ครับขอที่สอง สองขอเรียกว่าไปครับนี่พี่น้อง เรียบร้อย เอาไป ใส่สิเลยพี่น้อง นี่ครับ หลังจากเขาเฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องมันจะเป็นรูปทรงลักษณะนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ครับรูปทรงลักษณะนี้ แล้วเขาก็มา ใส่ตัวเขามาเลยครับอันหกตัวคือกันครับเพราะว่าย่างละตัวเนาะพี่น้อง นะครับ ต้องใส่มาย่างละอันคือกันครับผม นะครับเขาต้องตัดไป นะครับตัด ตัวนี้กับย่างละ ย่างละตัวคือกันครับ นี่ครับ เขาพับดึงเข้ามาพับแบบนี้เลยครับพี่น้อง ครับ ครับย่างละตัวพี่น้อง นะครับเขาก็ใส่เขาซื้อลวดเขานี่แหละพี่น้องเนี่ย ย่างละอันสามอันเลยครับ ได้สามอันแล้วพี่น้องเนี่ย นะครับแล้วเขาก็เห็นมาจ่อตรงนี้เลยครับ นะครับ จ่อเพื่อเสียให้ มองปลาเขาพี่น้อง นะครับเขาจะมาจ่อมองปลาเขาครับ นี่ครับ เจาะตรงนี้เลยครับผม เจาะตรงลวดเท่าเลยครับ นี่เลย เจาะตรงลวดเลย ครับ ต้องเจาะให้มัน ล้ม คอขวดนะพี่น้องเนาะ นะครับต้องเจาะให้ล้มคอขวดครับ เพื่อเขาสิได้นำขวด ตัวอันนี้เข้าไปในรูนี้ นะครับเขาจะเจาะให้ เป็นวงกลมเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับหลังจากเขาเจาะเสร็จเรียบร้อยพี่น้องนี่ครับ เป็นหูแบบนี้เลยพี่น้องแล้วก็ ยัดตัวนี้เข้าไปเลยครับ ถ้ามันติดเขาก็ต้องสอยออกก่อนพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็ไปก็จะเป็นตรงรูเลย นี่ครับ ใส่เรียบร้อยพี่น้องก็อยู่ประมาณนี้ครับผมนี่ครับ แต่เขาก็สิมาใส่ทั้งนี้อีกสามอันครับพี่น้อง
อาตักขึ้นมาแล้วแต่มันหลุดไปเลยอะ
นะ เสร็จเรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ เอฟ ซี ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับมันที่เป็นแบบนี้พี่น้องหลังจากที่เขาเฮ็ดสำเร็จออกมาแล้วนี่เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ใส่ขางละสามครับ นี่ก็สามเนาะ อันนี้ก็สามพี่น้อง นี่ครับ ใส่ขางละสามนะครับเวลาเขาใส่เขากะ ตัวนี้เขาเอาขวดน้อยครับปาดแล้วก็เขาก็มาจ่อใส่คล้ายๆเขาเฮ็ดเป็นหลังสามหลังเรามามัดติดกันทันทีเลยพี่น้อง นี่ครับเขาก็สิมามัดติดกันแบบนี้เลยครับผม นี่พี่น้อง โอเคเลยครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยพี่น้องนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับหก หกหกขวดเขาเฮ็ดเป็นซุ้มเลยพี่น้องเฮ็ดหกขวดครับ หกขวดใส่ตัวเดียวครับแต่ว่ามีทางเข่าหกทางพี่น้องนะครับ มีทางเข่าหกทางครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาลองน้ำกันพี่น้อง นะครับว่ายามเที่ยวนึงเนี่ยมันสิได้หลายปานใดพี่น้องว่ามันสิเข่าหลายปานใดครับพี่น้อง นะครับอันดับต่อไปก็คือเขาต้องเอาเข่ามาเฮ็ดเงียก่อนได้พี่น้องเอ้ย นี่ครับเดี๋ยวลืมเงียบ่ได้ครับผม นี่ครับเขาต้องเอาเข่ามาเฮ็ดเงียก่อนพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ สูตรเงียพี่น้องคือเก่า นะครับ สูตรเงียเขาก็คือเก่าครับผมนี่ เขาเขาสวยพี่น้องนี่ครับเขาสวยเขานี่แหละนะครับ สูตรเงียมันพี่น้อง เขาสวยแล้วก็กะปิลำอ่อนคือเก่านี่ครับกะปิคือเก่าครับผมเนี่ย นี่ครับใส่กะปิเข้าไปก่อน เรียบร้อย ลงไปเลย กะปิ แล้วก็ ลำอ่อนครับ ใส่เข้าไปให้เขาแล้วก็ขยำเข้ากันเลยพี่น้อง อันนี้เรียบร้อยแล้วเขาก็มาใส่ในหูนี่เลยครับผมนี่ครับ ป้อนเข้าไปในหูนี่เลยให้มันหอมหวนเงยเงยเลยพี่น้องนี่ครับป้อนเข้าไปในหูนี่ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับใส่เงี้ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับเงี้ยเขาใส่ไปเรียบร้อยนี่ครับใส่ประมาณนี้ครับพี่น้องใส่เงี้ยนะครับเรียบร้อยแล้วไปเขาลองไปย้อนลงในน้ำกันพี่น้องว่าปลาซิวมันสิเร็วหรือบ่เร็ววันที่เขาเร็วหรือบ่เขาเร็ววันที่ได้หลายหรือได้หน่อย ไปลุยกัน สวัสดีครับ <laughs> ถ่ายอันนี้อยู่ครับอาจารย์ เออ กำลังจะดักปลาซิว
เอาเบ็ดเข้ามาด้วยนะ
นี่ไม่ดักออกมา ไม่ดักออกมา มานี่นี่ครับวิธีดักกันที่ที่ดักกันพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ครับ แป๊บนึงขากล้องผมมันยาวโพด นี่ครับเวลาเขาใส่เข้าไปนี่พี่น้องกดน้ำเข้าไปเลยครับผม นี่ครับกดน้ำเข้าไปได้ ในขวดที่เขา เฮ็ดไว้แหละพี่น้องนี่ครับ กดเข้าไปแบบนี้เลยพี่น้อง หกขวดเท่านี้แหละพี่น้อง เขามาเบิ่งกันบัดในบ้าน หกขวดมันสิเป็นจังไดครับ นะครับ นี่ เขาฟังนี่น้ำพี่น้อง นี่ครับ เอาน้ำเข้าไปเลย กรอกน้ำเข้าไปในขวดเลยพี่น้อง เอา น้ำเข้าไปในขวดเลย นี่พี่น้องปล่อยขวดไปเลยครับ นี่พี่น้องปลาซิวแตกงามเนี่ย <laughs> มาแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ผมปล่อยไปเลยครับเนี่ย เอา พี่น้องมาเบิ้ง ว่ามันสิเป็นสันใดพี่น้องกันนะ นี่ครับเวลาน้ำ น้ำเขาก็เขาประมาณคือเก่าเฮาเลยพี่น้องครับนี่ครับ เขาก็เอาน้ำเข้าไปในขวดคือเก่า นี่พี่น้องเดี๋ยวเขาจะทิมไว้จักยี่สิบนาทีพี่น้องเดี๋ยวเขาต้องมายามเหมือนกันครับ บ้านเนี่ยพี่น้องมาเบิ้งว่า ดักปลาซิวแบบใส่ซุ้มแบบนี้แหละพี่น้องมันจะเป็นสันใดครับ นี่ครับปล่อยไปอย่างนี้เลยพี่น้อง เอา เริ่มมาแล้วพี่น้องปลาซิวเห็นบ่ เริ่มมาแล้วแตกยาบๆมาเลยพี่น้องบ่ นี่ครับ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมจะทิมไว้อีกประมาณเดี๋ยวสักสักครู่เขาจะมาเบิ่งว่า ปลามันมาตอมหลายนี่ครับ เขามาจังเลยสักสักครู่นะพี่น้องเขาจังมาลุ้นกันว่ามันสิมีปลาซิวเขามันสิได้หลายบ่พี่น้อง โดยที่ว่าเขาเฮ็ดแบบแพแพป่าแบบนี้แหละพี่น้องแพดักปลาซิวครับผมนี่ครับว่าเขาเขาจังมาลุ้นนำกันว่าสิเขาหลายเขาหน่อยครับผม นะครับแต่ว่าผมว่าที่เนี่ยคือเขาอยู่แล้วล่ะแต่เขามาลุ้นนำกันว่าสิเขาหน่อยเขาหลาย ว่าตอนนี้มัน ปลาเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มนี่แล้วครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่นึงเขามาลุ้นกัน ไปพี่น้องเขาไปซ้อมเมืองเหตุการณ์ดูพี่น้อง ก็มีอยู่พี่น้องเนี่ย เงียบเงียบเงียบหน่อยนึงอยู่ เสียงเข่าตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ก็มีครับ ก็มีอยู่พี่น้องก็มีเข่าอยู่แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ บ่ได้หลายปานใดครับ บ่ได้หลายปานใด เดี๋ยวมันสิมีอยู่รอบพี่หลายนะป่านะ เดี๋ยวผมจะดึงลากมาใหญ่มองไปทั้งพุ่น นี่ครับบ่ใคร เดี๋ยวเห็นโตปลาซิวปานใดพี่น้องมันบ่ใครใส่ปานใดน้ำครับ แต่ว่าก็มีปลาเข่าอยู่ เดี๋ยวเขาถิ่มไว้อีกจักหน่อยครับพี่น้องตอนนี้คือผ่านไปห้านาทีแล้วครับ ว่าเสือไม้ให้พี่น้องเบิ่งตอนเขาบ่เห็นครับ บ่เห็น <laughs> น้ำมันขุ่นพี่น้อง เดี๋ยวครับเดี๋ยวถิ่มไว้อีกจักหน่อยพี่น้องแต่ว่ามีปลาเข่าอยู่พี่น้องในในขวดอะเข่าหลายอยู่ แต่ว่าต้องรออีกจักหน่อย ไปครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วประมาณยี่สิบนาทีแล้วพี่น้องแต่เว้นกะ มอแล้วพี่น้องเแต่เว้นที่ตกดินแล้วครับสิลง นี่แล้วพี่น้องสิรับแต่ขอบ ป่าไม้แล้วพี่น้อง ไป เขาลองลงไปเบิ่งกันพี่น้อง ว่ามันสิเข้าบ่เข้าพี่น้องหลังจากที่เขาเฮ็ดเป็นแพแพปลาซิวพี่น้องนะครับแพดักปลาซิวครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันพี่น้องว่า มันสิเป็นสันใดครับผม โอ้พี่น้องคุณได้ยินเสียงดินอยู่เด้พี่น้องแต่ว่า ไม่รู้ว่าสิเข้าหน่อยเข้าหลายครับแต่ว่าได้ยินเสียงดินอยู่ครับ ได้ยินเสียงดินอยู่พี่น้อง ได้ยินเสียงดินอยู่เดี๋ยวผมต้องใส่ ใส่ไม้เอา เอาขวดมาก่อนพี่น้อง ใส่ไม้เอาขวดมาก่อนครับ โอ้ย ต้องเอาไม้ เท้ามาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นะครับเท้ามาพี่ก่อน มาติดติดฟังนี่ก่อน โอ้ฝุ่นนะพี่น้องเสียงดีดเสียงดีดเสียงเต้นดงแดงแดงแดงอยู่ครับ เดี๋ยวพี่น้องเสียงเต้นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลงไปยกเบิ้งครับป่าน เป็นสันใด โอ้ยแต่ว่าหมองนี่ก็สั้นสั้นเด้ หาหมองอยู่ยืนดีๆกันพี่น้อง โอ้ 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 โอ้ย โอ้ยว่ะ น้องแมวครับผม โอ้พี่น้อง สุดยอดครับผม เยี่ย ปลาซิวแต่ว่าว่าตัวใหญ่เลยพี่น้องปลาซิวว่าตัวใหญ่ครับ แต่ว่าเข่าสุขวดนะเข่าเป็นแพ้เลยพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปตั้งเบื้องตั้งโกกกันพี่น้อง เดี๋ยวครับเดี๋ยว สุดยอดสุดยอด หามันขึ้นก่อนพี่น้องหามันขึ้นก่อน เดี๋ยวเขาขึ้นไปตั้งเบื้องทั้งโคกน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยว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  เดี๋ยวขึ้นไปก่อนครับ ขึ้นไปฟังก่อน มา เดี๋ยวเบื้องน้ำกันครับบ้านเนี่ย พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเป็นแพ้เลยครับเห็นบ่ นี่ครับ เป็นแพ้เป็นแพ้เลยพี่น้องดูเขาสู้ขวดครับผม อย่าเขาสู้ขวดครับ นี่ครับขวดนี้ก็เขาหลาย แต่ว่าปลาซิวบ่ตัวใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่ครับขวดนี้ก็เขาหลายขวดนี้ก็เขาหลายครับ เขาหลายสู้ขวดพี่น้อง เบิ่งเลยครับเพี่ย แตกหยาบๆอยู่มีแต่อันเดียว โอ้ย สุดยอดครับนี่แหละพี่น้องมื้อนี้พามาเอาแพปลาซิวมาทดลองกันพี่น้องเห็นไหมครับ เขาคักเขาเนี่ยพี่น้องเขาสู้อันเลย เขาสู้หลังครับผม หลังจากเขามายกเบิ่งพี่น้องพี่ เขาวัดสู้หลังเลย นี่ด้านหลัง เขาหลายๆให้นั่นเลยครับ พี่น้องครับผม เบิ่งเอาครับ แต่ละหลังพี่น้องสุดยอดเลย แต่ละหลังครับแต่ละแต่ละขวดขวดเพชรขวดหกขวดพี่น้องแพปลาซิวครับผม นี่ครับแพดักปลาซิวพี่น้องป๊าดเบิ่งดู แต่ละขวดพี่น้อง เบิ่งครับแต่ละขวดครับ สุดยอดเลยครับเขาแต่ละขวดนี่พี่น้องเอ้ยเป็นไงพี่น้องแต่ละขวด ผมว่ามันสุดยอดคักอยู่ครับแต่ละขวดเบิ่งดู ป๊าดแต่ละขวดไหม มันสุดยอดอีหลีเลยพี่น้อง เก็บเก็บหญ้าให้วัว เลี้ยงวัวตรงไหน แถวบ้าน อ๋อ ครับ สุดยอดพี่น้อง เพิ่นมาสวรรค์น้ำเมื่อกี้นี่ลุงเพิ่นมาสวรรค์น้ำครับเมื่อกี้นี่พี่น้อง สุกหลังเขาทุกหลัง เป็นแพ้เป็นแพ้เลยครับผมอย่า โอ้ย เอฟ ซี ครับผม มื้อนี้ผมพา เอฟ ซี มาให้เบิ่งแพปลาซิวพี่น้อง ผมทำแพดักปลาซิวครับผมนี่ครับแพดักปลาซิวของเราพี่น้อง เขาเขาทุกหลังพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่บ่ท่านได้เบิ่งคลิปนี้อย่าพลาดห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดพี่น้อง แล้ววิธีการเฮ็ดวิธีการทำมันเราก็เอาไปใส่ทดลองใส่กันเบิ่งครับพี่น้องครับผมแพปลาซิวครับผมเขาทุกหลังเลยพี่น้องเขาทุกตัวแต่ว่ายามเที่ยนึงเที่ยนึงเนี่ยว่าเท่าบ่ได้หน่อยๆเด้อครับเพื่อพี่น้องเทออกนี่บ่ได้หน่อยๆได้หมกมันไงเลยนะครับเนี่ยเที่ยเดียวครับผมแต่มื้อนี้ผม เอามาทดลองดักเบิ่งซื่อพี่น้องแต่ผมสิบ่ปลาซิวเด้อ <laughs> เอามาดักให้พี่น้องเบิ่งซื่อครับคลิปนี้คลิปหน้าผมสิเอา <coughs> เอาไปคั่นสมพี่น้องคลิปหน้า เวทสมปะน้อยแต่คลิปนี้เนี่ยผมบ่ได้เอาเนื้อมาใส่ครับหรือเขาเสียวของซี่ไปเลยเจ้ <laughs> เอาสุดยอดครับผมแต่ว่าผมเอารถเครื่องมามันเดียวไปบ่ได้ครับผม เนาะนี่ครับ เอฟ ซี ครับผมสุดยอดครับผมในการดักปลาซิวมือนี่ แพปลาซิวเฮามือนี่สำเร็จครับผมเป็นอันว่าทำสำเร็จพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามทางช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดในก็ฝากแค่นี้ของไว้คือเก่านะครับฝากคอยกดไลค์กดแชร์ subscribe เชียร์กันไป subscribe กดไลค์กดแชร์กันคือเก่าครับผมขอบพระคุณมากๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ เข้าไปดูครับผมแล้วก็เข้าไปลองทำดูครับถ้าเกิดเนี่ยแพปลาซิวครับผมวันนี้ผมมาทำเป็นแพนะครับนะครับทำเป็นแพปลาซิวมาให้พี่น้องเบิงนะครับมาใส่เบิงเขาใส่เทเทียเทียละหกขวดยกขึ้นมาแต่ละหกขวดมันว่าได้หน่อยๆพี่น้อง มันเข่าบดสู้ขวดขวดละซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับเข่าบดสู้ขวดเลย ครับเนี่ยเนี่ยเข่าบดสู้ขวดครับ ทุกขวดขวดหกขวดนี่เขาเข้าทุกขวดเลยนะครับแล้วก็เข้าเยอะด้วยนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี มากๆครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าว่าเราจะไปทำอะไรนะครับเนาะอาจสิเฮ็ดแพนี่มาจากหาหกแพมาวางไว้พี่น้องเบิ่งนะครับโอกาสหน้าเขาจังมาพ้อกันไหมนะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ